นี่ไปติดอาจารย์ยอดเจ้าเข้าไปเบิ่งรถใน YouTube หั่น อาจารย์ยอดนี่ยอดวิวยอดไลค์ของเรานี่แต่ละเรื่องหั่น ออกไม่เกิน2 วันนี่หมื่นวิว ลาวหั่นเขาไปเบิ่งบ่เชื่อนะ ถ้าเจ้าเฮ็ดได้คือลาวหั่นปอ
ลึกเนาะ
วิวอาจารย์ยอดในแต่ละคลิปเนี่ยเป็นหมื่นๆวิวหรอก
เปิดเพลงบ่ให้มันเผาฟังเนาะมันจังหวาน เปิดเพลงเลย เปิดเพลงเลยความเอก
มันบ่แม่นลีไก่เนาะถ้าลีไก่สิแม่นดีๆได้เปิดเพลงเด้
บ่ได้พวกนี้ก็มักคือกัน
เออ
มักฮะ
เออ เปิดเพลงเย็น
มักคือกันตื่นเช้ามาจะเปิดแล้ว เจ้ามักฟังเพลงเจ้าก็
ๆมันก็สิสดชื่นมันเผาก็ดี
เจ้าม่วนมันก็ม่วนคือกัน
เออ
ไป
เจ้าก็ติดลำโพงเจ้าติดลำโพงใส่กกมะม่วงนี้มะม่วงนี้อย่ากับลำโพงหัน
ม่วงก็เยอะอยู่ในบ้านนั่นหันออกไป
เวลาก็เฮ็ดงานก็เปิดอ่ะ
หันออกไปยามเช้าๆก็ตอนแลง ฟังเพลง ใส่หยาด ใส่หยาดนภาลัยเข้าไป หรือเอาสันติ ดวงสว่างเข้าไป
ก็ฟังนิทานอาจารย์ยอด
จะละตันจักบาทลุง
ค่อยนี่มือหนึ่งเฮียหมดเลยนี่ก็จะ
ตันจักบาทแต่คิดใส่ละกิโลเขาขายกิโลจักบาท
ตัน ตันจักบาทเขาเล่ากิโลละ20ตันเท่าได
กิโลละ20ก็ตันนึงก็2,000
ตัน2,000เนาะ
กิโลละ8ล่ะบัตรสุดท้ายบัตรมันออกหลายๆกิโลละ8 บาทล่ะ
8 บาทก็ตันนึง
กิโลละเออ
อืม
8,000เนาะ ตันละ8,000 บาท สองตันก็ได้16,000
แต่เฮานี่ขายได้คือได้
เราเอาเฮานี่หัน
เออ
ได้ขายเต็มๆเลยหั่นน่ะ
เต็มๆได้โล
ทางชาติแต่มันบ่ได้หวะทางชาติมันหลายหลายคนขาย
ปลูก60 โลสู้ค่อยปลูก10 โลเลย
เฮาอยู่นี่20 บาท25,000
ซุ่มที่เคย
ก้นขึ้นมาจากท่าเนาะละเอาล่าขึ้นมาจากท่าอีกก็จ้างเขาก็เสียเงินนี่แหละ
จ้างแม่น
2-3,000พุ่นน่ะจากได้หมด
และซุ่มที่เคยรับ มาส่งขายกุสุมานนี่ก็เจ้าก็บ่มาขายได้มันมีของข่อยนี่ แล้ว
เขาก็ไม่ตัดหน้าเนาะ
มันบ่แม่นตัดหน้ามันมามันก็บ่ได้ขาย
โอ้
ก็เจ้าถ้าซื้อของเฮานี่บัดนี้
มันมีคนกินมัน
มาก็บ่ซื้อบ่เห็นว่าเขาประกาศ มันท่าพนมมันท่าพนมเล่นละละ
เออแม่น
มันแพงกว่าเฮาอีกบัดนี้
แม่นแม่นแม่น
เพราะมันต้องขายแพงกว่าเฮา
แพงกว่าเฮา
มันค่าน้ำมันก็เจ้าดิ
อืม
ซุ่มเอามาขายหั่น บ่เอามาอีกบัดนี้ก็ว่าถ้าของป้าของถ้าของป้าใหญ่
ยินเลยเนาะ
เอา
ของลุงสุกกินขาดแล้ว
แม่ป้าใหญ่ละบ่เราสิจ้างคนขุดมือหันบ่ต่ำกว่า2-3คนคอยอีกผู้หนึงเป็น4
ก็นัดกันเลยเด้เดี๋ยววันที่29 30
เช้าเก้าสิ
มืองานสู้อันนี้
เจอกับพัวเขาอีกผู้หนึงเป็นหา
ก็เล่มเจ้ามานะจ้างก็จ้างเหรอ
บ่ได้จ้างถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
เพียงแต่ว่าเฮายังบ่ทันนั้นมีวัฒนาการ แต่มาเข้ายากกันเข้ายากเสีย คือแบบพวกยกร่องมันนั่นนะ แบบว่าพีดแบบกลมันน่ะนะ
มันมีขายแล้ว ก็เห็นแหละ
กลมันเผาเขานี่ไหน
ไปทีเดียวมันจะเป็นร่องเลย
เออ
มีขายนะ ก็เห็นแหละ
เจ้าคือบ่ใส่รถไถเดินตาม
โอ้ยแม่ในรถไถไปเนี่ย
ก็นั่นแหละคือบ่เอารถไถเดินตาม
ข่อยสิซื้อปีนี้แหละข่อยเห็นแล้วปีก่อน บ่แพงละพันกว่าบาทละ
บ่ทำไปจ้างคนหยังบาดเดียว
เนาะ
เอามีแหละ
เออจ้างแต่คนเก็บเนาะ
จ้างเก็บเอาก็ไปพิซซ่าก็เดี๋ยวเขาใส่ไปบนนั้น
เออเก็บ
พอ10 นาทีแล้ว
บ่มีปัญหาเก็บให้
เออ
มันยากเก็บเดียวก็ได้
คนอันใส่เสียมนี่มีสิทธิ์ว่าโดนเสียมสับได้เนาะ
หมายก็ว่าตอนลื้อเนี่ยฮะตอนขุดเนี่ยฮะต้องขุด แต่ผู้คนว่าคือบ่เอาพานขุดคือมันสำปะหลังเลย
เออนั่นแหละผมถามว่า มันเป็นยังไง
มันเฮ็ดบ่ได้แล้วข่อยบอกแล้วข่อยบอกตรงนี้กระสันกระธาตุพนมก็ยังเฮ็ดก่อนแล้วนะว่า รอบมันต้องเหยียบมันเฮ็ดบ่ได้
เออแม่นแม่นแม่น
มันเสียหายครับ ได้น่ะเฮ็ด คู่เดียว มันเฮ็ดบ่ได้แล้วข่อยบอกแล้วข่อยบอกตรงนี้กระสันกระธาตุพนมก็ยังเฮ็ดก่อนแล้วนะว่า รอบมันต้องเหยียบมันเฮ็ดบ่ได้
เออแม่นแม่นแม่น
มันเสียหายครับ ได้น่ะเฮ็ด คู่เดียวหันล่องเดียว
มีหลายต้นเนาะ
ผมว่าล่อง
ได้เออถ้าล่องห่างนี่ แล้วเจ้าสิเฮ็ดบ่มันเสียพื้นที่ซื่อๆเอา ตัวนี้เอา สมมติว่าไร่หนึงนี่สมควรจะหมดสองถัง บัดนี้มันหมดแค่ถังเดียว เจ้าเสียพื้นที่ซื่อๆทางที่ดีแล้วเฮาอยากกี่งานแล้วขุดเอาน่ะ
ครับ
ว่างั้นแล้วเบิ่งแม่เดียวเราได้
เออ
ทางที่ดีแล้วเฮาขุดเอาเนี่ยน่ะออกกำลังกายคือเจ้าเว้าหั่นเองว่าอย่าว่ามันเป็นมันสับปะหลังเลยอย่าว่า ก็เจ้าเฮ็ดก่อนแล้วเอารถไถน้อยนี่ ลื้อหั่นแล มันเหยียบก็อย่าว่า มันเหยียบ และพี่ท่านกับบางตัวก็หะมันหันเพื่อสิหมดคู่หันก็เจ้าลองเบิ่งแล้วเอาบ่ซบหัน ไถพูนขึ้นมาแล้วให้ มันตัวแตกหลายก็อย่าว่า สมมุติเฮาขุดนี่คู่หนึงนี่มันแตกประมาณ11 12ลูกประมาณนี้ ถ้าเอาพีดหันขุดนี่มันสิแตกประมาณ40ลูก ก็เนี่ยก็จะก็ลีกก็ได้เฮ็ดคู่น้อยลองเบิ่งแล้วให้มันพอดีไปกับมักซบไปหั่น มักซบมันฮะมันก็แตกบินแล้ววะมันก็บ่มีไผซื้อตัวหั่น
ครับ
จบทางที่ดีแล้วเฮาขุดเอาแบบนี้แหละ ถ้าคนบ่เคยขุดมันสิแตกหลายเด้ ก็เจ้ากะบ่ถึก
สับเนาะมันจะสับมากมันเนาะ
ซับมากมันหั่น มันแตกแล้วให้ผู้ใดกินก็บ่กินบัดนี้ให้ซื่อๆก็อิ่มแล้วก็บ่กิน
คนงานก็ต้องเอาคนงานที่เขาเก่งเรื่องขุดจังน้อยเนาะ
มันเสียหายที่มันเสียดายเนี่ยมัน
เออ
เสียดายของ
มันเสียหายล่ะ
เสียหายเสียดาย
ป้าใหญ่นี่ฮะ
เป็นนี่ก็เกือบ